น้่ตรันใน้มงคืนะก็เดี๋ยวพอท่ามันต้งใหญ่สีเจลเจลไขแจงเรนเรนแบไม่ได้เหมาที่แดงก็มึงแดงไขไรแดงหัวหัวลอกูเรื่องนดันคนเดียวไปไหนมาไหนไงผมด้เหมาไหผมแช่ๆ่นะ กระพำในขาวแ้นือยังไงผมว่าบอกว่าพอนลองเถอะไม่ใช่แล้วตอนนี้เราเจอแทนยังยังมันหลอกอยู่นี่ที่นั่นก็ไปเดือยงนูน่พวกวกอนี้เจอหน่อยหลับก่อนไ้าคนเอาัเราูเรีเกับมันากบจากบานเบอะนะว่าไม่เจอมันหลอกอยู่ไหนดูวยังไม่ไวแล้ว ครับผมเดินกับหมาจากบ้านนาเบรบานบ้านบ้านลุ้นก็าลองผมไหนบ้านเราอยู่ไหนอยู่ที่นี่ครับเรื่องไม่แฟนมาล้มอยู่เนี่ยก็เมื่อกี้ตอผมไปตรงบ้านนี้จะไปไซนานแล้วขอเข้าไปในโรงเรียนได้ไงพี่จ๋าก็ผมมาไม่เจอครับเอ้าแล้วเรารู้ได้ไงเพราะมันล่องอยู่แล้วผมวิ่งไปง้น่ะผมวิ่งถั่วมาเลยหอบจะทักเลยครับพี่พี่นั่งก่อนนะแล้วเดี๋ยวลูกพ่อเขาจะหน่ขายอีกนัว ไม่หายช่วยไอ้เดินเมายาผมวะครับอ่ะพี่พี่มีเบอร์แฟนพี่ไหมมีครับมีแล้วเออแล้วไม่มีแล้วเนี่ยไปใครพ่อเอาหมุนไปตะกบตะเตียล้มไปตัวอยู่ในกรุ๊โดนไม่ต้องรู้งใจแฟนเอาตัวมันไปครับครับ บาเมียมันลดผงผืนโตไปหนมึงเล่นแจ้งอันนี้วตำรวจก็วิ่งมันดูชาวบ้านเขาแตกตื่นไปหมดนะเพื่ออะไรอีกสามุันเนี้ไปกลับเออคนอื่นก็อยู่นอนในบ้านนะนะเราที่มาแจ้งอยู่เอาไปเลยมันแบ๊กมันพูดอะไรอยู่างเงี้ยนอนนอนนี่ดูไปแล้วต้นไมเป็นเอาวันนี้ไม่เห็นหรอกถ่ายถ่ายเลยครับเนี่ยายหน้าเนี่ยเนี่ยเอาเอาหน้าก็ดูหน่อยนียนะครับเมาเมาสีลา